สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกกันหน่อยนะคะ ยอดตอนนี้ก็เป็นไปตามที่องค์การอนามัยโลกคาดการเอาไว้ 10,238,032 คน อันนี้เป็นยอดรวมทั่วโลกนะคะ ส่วนเสียชีวิตเนี่ยก็ทะลุ 500,000 เรียบร้อยแล้วค่ะ 504,076 คน และแน่นอนค่ะ ประเทศที่ยืนหนึ่งติดโควิดมากที่สุดเสียชีวิตมากที่สุด คือสหรัฐอเมริกาสถานการณ์ก็ยังหนักอยู่เลยนะ
ใช่ครับ 2,637,000 คนนะสำหรับสหรัฐเสียชีวิตแล้วกว่า 128,000 คนด้วยกัน บราซิลนั้นเนี่ยครับก็เรียกว่า 3-4 วันที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นวันละ 40,000 คน 40,000 คนเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่ 1,345,000 คนแล้วนะครับส่วนเสียชีวิตนั้นก็ 57,000 คนนี่บราซิลก็มาแรงเลยทีเดียวนะครับอีกประเทศหนึ่งที่มาแรงมาเร็วนั่นก็คืออินเดียครับคุณผู้ชมตอนนี้ติดเชื้อไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
549,000 คนด้วยกันเสียชีวิตอีก 16,000 คน ตอนนี้อินเดียเนี่ยวันหนึ่งติดเชื้อเนี่ยทะลุ 20,000 คนแล้วนะครับจากที่อยู่
อืม
7,000 8,000 ขึ้นมาหมื่นกว่าตอนนี้ทะลุวันละ 20,000 นะครับอีก2ประเทศที่มาเร็วเนี่ยนะครับนั่นก็คือเปรูกับชิลีคุณผู้ชมก็เปรูนั้น
ค่ะ
279,000 นะครับเสียชีวิตไปแล้วเกือบหมื่นคนส่วนชิลีนั้น 27,000 ขออภัยครับ 271,000 นะครับเสียชีวิตไป 5,500 คนนี่ฮะก็จับตาดูเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
มีอีกประเทศหนึ่งก็คือเม็กซิโกมีโอกาสที่จะแซงอิหร่านขึ้นมาในวันสองวันนี้แหละ
ขึ้นมา อืมค่ะ
นะครับตอนนี้อิหร่านอยู่อันดับ 10 นะฮะ